ฮู เฮ้ คิดว่าเธอยังจดจำแต่ดูเหมือนว่าคงไม่จำ อยากจะหาคำกล่าวโทษอยากเธอไม่อยู่ฟังโอ้ย เบื่อกับการเฝ้ารอโอ้ย เย รู้ว่าเธอเป็นหมายเลขใหม่เธอถึงไม่ได้รับสาย ให้ไปหมดทุกอย่างแต่ตอนนี้เธอนั้นไม่ต้องการโอ้ย ต้องยอมรับความจริงโอ้ย ฉันแค่อยากจะเป็นคนนั้น แต่เธอนั้นมีแค่คำว่าจบกัน บอกทีว่าทำไมเธอต้องทำกับฉัน แล้วให้ฉันร้องไห้เสียใจหนักซะงั้น หักอกฉันก็เพื่อความสุขสันต์ ฉวยรักฉันแล้วทิ้งให้ยืนงงงันแปดโมงแล้วฉันไม่มีวันที่จะรักรุ่งเช้า มันก็เป็นเพราะเธอรักฉันนั้นเป็นเรื่องเศร้าจริงไหม รู้สึกเจ็บปวดแล้วใช่ไหม เพราะเธอเป็นคนนั้นที่ทำให้ฉันต้องเศร้าสีสันพลันโศกสัน เกลียดจังเห็นเธออยู่กับคนนั้น ขอสาปแช่งให้ทรมาน ไม่ขอหันกลับมองเธอนั้นได้ตาย รักฉันจากไปแล้ว รักฉันนั้นจากไปอะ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 รักฉันนั้นจากไป แล้วเธอก็หายไป รักฉันนั้นจากไปความเกลียดชังเหลือเพียงตัวคนเดียวยังออกตามหาบางสิ่ง แต่ไม่รู้สึกเลยสักสิ่ง เก็บของแล้วเดินจากไปที่นี่ไม่ใช่ของฉันอยู่กับเรื่องดีไม่ไหวหรอกมันรู้สึกแย่ จะให้อยู่ยังไงก็คือแพ้ไม่เอาแล้วฉันแค่อยากจะเป็นคนนั้นแต่เธอนั้นมีแค่คำว่าจบกันบอกทีว่าทำไมเธอต้องทำกับฉันแล้วให้ฉันร้องไห้เสียใจหนักสักงั้นหักอกฉันก็เพื่อความสุขสันต์ช่วยรักฉันและทิ้งให้ยืนงงงันแปดโมงแล้วฉันไม่มีวันที่จะรักรุ่งเช้ามันก็เป็นเพราะเธอรักฉันนั้นเป็นเรื่องเศร้าจริงไหม รู้สึกเจ็บปวดแล้วใช่ไหม เพราะเธอเป็นคนนั้นที่ทำให้ฉันต้องเศร้าสีสันพันโศกสันเกลียดจังเห็นเธออยู่กับคนนั้นขอสาปแช่งให้ทรมานไม่ขอหันกลับมองเธอนั้นได้ตายรักฉันจากไปแล้ว รักฉันนั้นจากไป รักฉันนั้นจากไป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  รักฉันนั้นจากไปเออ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 รักฉันนั้นจากไป แล้วเธอก็หายไป